เริ่มเรื่องเลยครับพี่ถา กับโปรเจกต์นี้ได้ข่าวว่าเตรียมงานมา
ขา
นานพอสมควรแล้วกับ หม่อมเป็ดสวรรค์
ใช่จะเตรียมมาตั้งแต่ปีห้าสี่
ค่ะ
ช่วงน้ำท่วมนั่นพอดีเลยใช่ครับ
แล้วพอพอประจวบเหมาะกับยุคนี้จากปีห้าสี่มาปีหกเจ็ด
ใช่จ้ะใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าตอนปีน้ำท่วมเตรียมจะเปิดเอ่อละครเรื่องหนึ่งกับ
ค่ะ
Thai PBS แต่ว่า จังหวะยังยังทำงานไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นน้ำท่วมอยู่ สองสาม เดือนก็เลยคิดโปรเจกต์ อะไรฟุ้งๆไปเรื่อยแล้วก็อันเนี้ยก็อยู่ในอยู่ในช่วงเวลานั้น แล้วก็พอทำผลิตละครเรื่องหนึ่งหลังจากน้ำท่วมไปแล้วก็ มามามาทำช่องนั้นช่องนี้อะไรอะไรก็ทิ้ง อยู่ในเครื่องอยู่ในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยจนมาเมื่อปีหกหกที่ผ่านมาก็ก็ Thai PBS เปิดรับแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยถึงเวลาที่เราจะกลับมาทำ ละครที่ทรงคุณค่าสักเรื่องหนึ่ง อ่ะฮะก็เลยก็เลยปัดฝุ่นแล้วก็เอาเรื่องเนี้ยอ่ามามายื่นเมื่อปีที่แล้วปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะฮะก็เลยกลายเป็นที่มาของของ ที่มาที่ไปของละครเรื่องนี้ณวันนี้จ้ะ
การยังคงเก็บหม่อมเป็ดสวรรค์ไว้ในใจอยู่ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากจะมาปล่อยของในตอนนี้อะพี่พี่คะ
ใช่ คือ มันไม่มีเรื่องอื่น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเรื่องอื่นมันมีหลากหลายแต่เพียงเพียงแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานั้นน่ะเออมันมีมันมีเรื่องของ
ค่ะ
แอล จี บี ที มีเรื่องของอะไรมีเรื่องของการเรียกร้องมีการที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้มาในในสิ่งที่อ่าอ่าอ่าบุคคลคนนั้นหรือตัวตนของคนนั้นเป็นก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะเหมาะสมกับกับห้วงเวลาแต่ก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจหรอกว่าเออจะได้รับการคัดเลือกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามันต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆมันไม่ใช่ว่าโอเคเรื่องนี้เป็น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 แบบนี้แล้วจะได้แต่ว่าข้างในมันมีคุณค่าที่มันตอบโจทย์ของของสถานีมากน้อยแค่ไหนอันนั้นต่างหาก
แสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่มันยากที่สุดคือเรื่องของการยอมรับใช่ไหมคะพี่ถา
ใช่จ้ะและการต่อสู้ด้วยนะอันนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันมันทำให้ พี่เชื่อว่าละครเรื่องนี้มีพลัง
ค่ะ
แล้วยิ่งได้เพื่อนๆน้องๆแล้วก็ทุกคนรวมในในเซตนี้แล้วก็เซตที่แล้วด้วยอันนี้ เชื่อเชื่อเชื่อมั่นว่านะพลังจะยิ่ง
ซึ่งเรื่องนี้มันถ่ายทอดทั้งความรักในหลายหลากหลายรูปแบบเนาะมีทั้งอ่ะ
ครับ
ได้อะไรบ้างอะไรบ้าง
หญิงหญิงชายชายเป็นมิติใหม่ของไทยพีบีไทย
นั่น
Thai PBS ด้วยแล้วก็สำหรับพี่ถาพี่ถาด้วย รสชาติใหม่ที่พี่ถาได้นำเสนอให้ทุกคนได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือคือจริงๆแล้วตัวส่วนตัวเองก็ไม่คิดไม่ไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้ทำละครแนวนี้เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ถามว่าเป็นแนวนี้อ่ะใช่ก็ตอบว่าแนวนี้ใช่เพียงแต่ว่าใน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 สิ่งที่มัน มันมันโอบอุ้มไว้มันคือคุณค่าที่มัน เราต้องยอมรับว่ามัน มันมี moment เนี้ยมาตั้งแต่สมัยจริงๆแล้วมันก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำคือบางคนยังเข้าใจว่า สมัยรัชกาลที่สามหรือว่าหรือว่าหม่อมเป็ดเนี่ยโอเคเพิ่งเป็นครั้งแรกของละครหรือว่าของคนที่มีรสนิยมแบบนี้แต่จริงๆแล้วมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วแต่ที่ถูกบันทึกไว้ อ่ะฮะมีเอกสารมีหลักฐานในในกลอนเพียงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์ก็คือเรื่องนี้ฮะแล้วก็หยิบมาทำ
บทบทใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันความเหมาะสมใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันกับนักแสดงล่ะคะวิธีการเลือกนักแสดงเองเป็นยังไงบ้าง
แต่ละแต่ละ cast ที่เรารับเลือกมานี่เป็นไงบ้างครับ
มโนอย่างเดียวเลย
โอ้โห
<laughs> ใช่ไม่คือคือคือตอนตอนที่ทำตอนที่ที่ที่เริ่มโปรเจกต์ก็ ก็พยายามวิเคราะห์ตัวละครเอ่อเป็นเป็นเบื้องต้นก่อนตัวละครบางตัวก็เห็นภาพชัดบางตัวก็ไม่เห็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงรัชกาลที่สามบอกตรงๆว่าเป็นเรายังถือว่าเป็นอยุธยา อยู่เนาะอ่ะฮะหลังจากรัชกาลที่สามหรือว่าปลายรัชกาลที่สามต่อรัชกาลที่สี่ต่างหากตรงนั้นถึงจะเริ่มเป็น รัตนโกสินทร์อย่างเต็มรูปแบบอ่ะฮะเพราะฉะนั้น เอกสารหลักฐานอะไรต่างๆแม้กระทั่งรูปรูปถ่ายก็ยังไม่ปรากฏเพราะฉะนั้น พวกข้อมูลต่างๆก็คงต้องต้องต้องใช้วิธีบางอย่างใช้อนุมานเอาคือเทียบเคียงกับช่วงรัชกาลที่สี่ และอนุมานเอาว่ามันน่าจะเป็นไปได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยมีผู้ทรงผู้ทรงคุณวุฒิคอยคอยคอยประกบคอยคอยคอยเป็นคนที่จะตีกรอบมันว่ามันควรจะแค่ไหนอย่างไรครับ
มาถึงนักแสดงบ้างหม่อมเป็ดสวรรค์ก็ต้องคุยกับ
หม่อมเป็ด
นี่เลยค่ะทั้งหม่อมสุดและหม่อมก่ำเช็ดหน้าอยู่
ใช่ค่ะ เหมือนจะอาบน้ำเลยค่ะตอนนี้
มาค่ะ
ทิชชู่มีทิชชู่ติดไหม
โอเค
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ถา ตื่นตื่นเต้นค่ะ วันนี้มาสัมภาษณ์ตื่นเต้น
อันนี้คือหม่อมขำและหม่อมสุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งหม่อม หม่อมขำก็คือหม่อมเป็ดสวรรค์หม่อมเป็ดนั่นเอง
ค่ะ หม่อมขำกับหม่อมเป็ดคนเดียวกันค่ะใช่ค่ะ
คนเดียวกันนะคะ
หม่อมเป็ดก็จะเป็นฉายาที่หม่อมขำได้มา
ค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นการ มารับ บทบาทที่ท้าทายทั้งคู่เหมือนกันเนาะสำหรับเรื่อง
ใช่
สำหรับทัพทิมคิดว่าท้าทายมากนะคะ
นี้
เพราะว่าถ้าพูดถึงแนวของละครอย่างเงี้ยก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับทิมมากๆเลย เพราะว่าเราเอ่อยังไม่เคย ถ่ายละครแบบแนวแบบ จี แอล Love มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นอะไรที่มันแบบท้าทาย อยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจดู
ดีค่ะดี ส่วนตัวฟิล์มเองก็รู้สึกว่าดีใจค่ะแล้วก็เหมือนฝันมานานแล้วว่าอยากเล่นในบทของ แอล จี บี ที คิว ที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าต้องถึงบทระดับนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เข้าใจว่าด้วยพื้นที่ของการทำอะอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าดีใจมากที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เหมือนว่าได้ทำให้ฝันตัวเองเป็นจริงไปแล้วอย่างหนึ่งก็ดีใจค่ะ
พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุคสมัยด้วยอะค่ะแล้วก็มาเป็นแบบ Girl Love อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันมีกำแพงหรือว่ามีอะไรให้แบบรู้สึกว่าต้องกังวลไหมคะ
อ่ะสำหรับฟิล์มก่อนเนาะตัวฟิล์มไม่ได้มีอะไรกังวลค่ะ แล้วก็ถ้าอย่างในเรื่องของ character หลาย ๆ อย่างฟิล์มรู้สึกว่าคุณสุดกับฟิล์มมีหลายส่วนที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะมาก
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการแสดงเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็มีพี่ถาคอยเป็นไกด์เพราะว่ามันมันคือเรื่องของการแสดงออกอะค่ะ ในสมัยรัตนโกสินทร์เนาะช่วงตอนต้นในเรื่องในเรื่องในวังบางอย่าง ถ้ามันมากไปก็อาจจะต้องปรับลง
ค่ะ
แต่ว่าต้องเน้น inner ข้างในให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมนะคะ
ค่ะ
ทีมนะครับคำถามเดียวกันเลยรู้สึกกังวลไหมครับเพราะว่าเป็นเรื่องของยุคสมัยด้วยแล้วก็แบบ
อ๋อ
girl love อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ถ้าพูดถึงความกังวลของอาทิมใช่ไหมคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของคาแรกเตอร์ตัวละครที่เราเข้าใจว่าทุกคนน่ะก็มีภาพในใจอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยได้อ่านแบบบทประพันธ์หรือว่ากลอนที่คุณสุวรรณได้แบบประพันธ์ขึ้นน่ะค่ะ ก็คิดว่าพออ่านกลอนทุกคนก็น่าจะมีภาพในใจอยู่แล้ว เราก็แบบ เอ๊ะ เราจะตรงกับภาพในใจที่เขาคิดไว้ไหม เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีภาพในใจที่แบบแตกต่างกัน อันนี้เราก็ต้องเข้าใจอะนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาทิมมีความรู้สึกว่า เออ อยากจะทำให้มันแบบ ตรงใจทุกคนก็คืออยากจะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยที่เขาที่เป็นแบบบุคคลจริงๆในยุคสมัยรัชกาลที่สามได้กลับมามีตัวตนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อยากจะให้ทุกคนได้เห็นความธรรมชาติของคนสมัยนั้นยุคนั้น สิ่งที่ทีมต้องทำการบ้านเพิ่มก็น่าจะเป็นในเรื่องของจริตที่เราจะต้องสลัดจริตความเป็นปัจจุบันของเราอะว่าแบบเออมันมันจะไม่เหมือนกันนะ
เออ
คนสมัยก่อนเวลาที่เราแบบไปทำการบ้านมาหรือเท่าที่ดูจากคลิปดูจากรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขานึกอยากจะทำท่าอะไรคือเขาก็ทำเลยไม่ต้องอาจจะต้องไม่ต้องมีจริตมาวางอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราแบบต้องคอยเตือนตัวเองตลอดเวลาว่าเอ้ยอย่าลืมอย่าลืม
นอกนั้น love scene ที่ผู้กำกับแอบ
ค่ะ
spoil ว่า ได้เห็นได้กำกับคู่เนี้ยเขารู้สึกขนลุกมากสาวบอก
เยอะ
ถึงใจเขาบอกว่าถึงใจจริงๆเป็นเป็นเป็นไปตามแบบนั้นไหมคะ ทั้งฟิล์มทั้งทั้งทีม
จับปอยก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ spoil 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 spoil
เขินเขิน
เออ
เอาจริง ๆ ก็ตอนถ่ายทำแบบไม่ค่อยรู้สึกเขินค่ะสำหรับตัวฟิล์มเนาะฟิล์มรู้สึกสบายๆอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีว่า
ค่ะ
partner เป็นพี่ทับทิมด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้ว่าแบบมันเคมีมันได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามีได้แอบดูที่พี่ถาตัดแล้วแอบแอบมาให้ดูเนี้ยก็เขินดูแล้วเขิน และความจริงมันยังมี
อืม
scene highlight ของเราอยู่อีก ซึ่งเดี๋ยวจะต้องถ่ายทำสุด
อีกมากมาย
ๆมา
เอาเป็นว่าแค่อ่านจากคำบรรยายจากบทแล้วเวลาจินตนาการออกมาก็จะแบบอู้ภาพมันจะเป็นแบบไหนนะอย่างนี้เลย
ค่ะ
ก็เขาบอกว่ากระซุอะไรนะกระซุบกระซิบซุ่มกายอยู่ปลายพระบาท
อ่า
อุตลุดอุจจะทำอาจโถงคิดต่อละกันนะคะ
โอ้
ที่เปิดที่รโหฐาน
เออ อ่ะพี่นกค่ะ
อืม
หรือเปล่า
แล้วแล้วเดี๋ยวจะมีผู้ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหลายคน
หลายคน
ไม่ได้อยู่แค่ด้วยกันสองคนนะคะ
เออ อ๋ออะไรนะพี่นกค่ะพี่นกค่ะ
พี่นกค่ะ
ค่ะ อะไรคะ
ท่ามท่ามท่ามกลางความรักค่ะพี่นกค่ะ
ค่ะ
ของของของหลาย ๆ รูปแบบเราพี่นกบทบาทของพี่นกเองเป็นยังไงบ้าง
ก็รับบทเป็นพระองค์เจ้าดาราวดี
ค่ะ
จริงๆแล้วก็เหมือนเป็นผู้ปกครอง เพราะว่าอยู่อยู่ในแบบอยู่ที่วังหน้าใช่ไหมคะ ทุกคนก็คือเป็นแบบหม่อมเจ้าจอมหม่อมห้ามที่อยู่ในการดูแลของเรา ซึ่งเราก็จะเห็นว่าแต่ละคนมีนิสัยอย่างไร มีความประพฤติอย่างไร มีเรื่องราวอย่างไรเกิดขึ้น ก็จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ อาอาจารย์ฝ่ายปกครองค่ะคอยดูแลแก้ปัญหาต่างๆ หรือให้คำแนะนำต่างๆค่ะ
คุณพี่นกเองละครเรื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วอย่างที่พี่ถาบอกอะค่ะว่ามันมันคงเป็นเรื่องราวที่ถึงแม้ว่าจะถูกเกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ในยุคปัจจุบันที่ต้องการการยอมรับต้องการเห็นความหลากหลายในในสังคมอะคะนกว่าจริงๆแล้วการหยิบยกเรื่องนี้เอามาพูดมันก็ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆเรื่องราวเหล่านี้มันมีมาตั้งนานแล้ว แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านกาลเวลามาแล้ว มันก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าจะยอมรับได้แล้วก็เข้าใจได้เพียงแต่ว่าเราได้กลับไปดูในในยุคนึงว่าการที่จะต้องปกปิดตนเอง ปกปิดความรู้สึก ปกปิดสภาพเพศอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมันมีผลกระทบยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนกว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกในขณะที่แบบปัจจุบันเราเรียกร้องความเป็นอิสระ ในยุคที่มันไม่เป็นอิสระล่ะมันเป็นยังไง
อีกบ้านหนึ่งค่ะ น้องแม็กกับก้าวหน้าค่ะ กับบทบาท
ขออนุญาตครับ
Boy Love ท่ามกลางราชสำนัก
จริง ๆ มันมีคนนี้ด้วยนะครับ
อ้าวสามคน
ครับผมใช่
จะเป็นสามเศร้านิดนึง
ครับ ใช่ครับผมก็เอาพี่เอียงก่อนเลยครับ
ครับ ก็จริงๆผมรับบทเป็นคุณพระเจนพิบาลนะครับ เป็นตำรวจนะครับ ก็จริง ๆ แล้วก็จะแอบรักกับคุณขำนะครับ แต่ว่าก็จะมี love line พิเศษกับประจงด้วย
ครับ
มีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยกันครับ ก็อยากให้ติดตามดูในละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ครับ
ครับผมก็เอ่อแม็กรับบทเป็นประจงนะครับผมก็จะเป็นเอ่อตำรวจอภิบาลของสมัยรัชกาลที่ สาม ครับ มันจะเป็นเรื่องของแบบตัวละครประจงเนี่ยรักความถูกต้องมาก แต่ในสมัยนั้นอ่ะการที่ชายรักชายอ่ะมันเลยมีคำถามว่ามันผิดจริง ๆ หรือครับมันเลยทำให้เส้นเรื่องผมจะมีความขัดแย้งตลอดเวลาครับแต่เราก็อยากรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ผิดเราจะสู้เพื่อสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจนมาเจอพ่อขวัญ
ครับ
ก็แน่
ก้าวหน้ากิติพัฒน์นะครับ รับบทเป็นขวัญนะครับขวัญจะเป็นนางเอกละครนอกครับ ซึ่งก้าวก็ต้องรำด้วย แล้วก็ก็มีรำในเรื่องเนี้ยทุกคนจะได้เห็นละครนอกหลายเรื่องมาก หลายเรื่องจริงๆครับ แล้วก็ก็จะได้เล่นละครนอกในหลาย ๆ บทบาทด้วยก็นอกนอกจากเรื่องราวของความรักแล้วเนี้ยก็จะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์จริง ๆที่ที่ทุกๆทุกๆ detail เลยครับ ใส่
ครับ
หยอดไปในทุกๆ detail ของรายละเอียดของทั้งทั้งเรื่องเลยครับ ทั้งเรื่องของสถาปัตยกรรม เรื่องของนาฏกรรม ดนตรีอะไรเงี้ย
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมอยากให้ทุกคนแบบได้ซึมซับเอ่อประวัติศาสตร์มาก ๆ ครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับ
พี่บอม
บทบาทค่ะ
บอมครับก็เหมือนเป็นเหมือนเป็นครูสอนสังคมครับ ก็คือจริงๆ คือตัวละครที่บอมเล่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเป็นเจ้าที่ช่วยคอยช่วยเหลือตลอด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการบ้านการเมือง ก็จะส่งเอ่อผู้ใต้บังคับบัญชาจะมีพี่อ้นพี่เก่งแล้วก็แม็กอย่างเงี้ยครับ ก็ไปทำงานแทนเราแต่เราก็คือจะอยู่คอยจัดการทุกนู่นทุกนี่ครับ แล้วก็จริงๆก็คือช่วยพี่เอ๋ หรือว่าพี่เอ๋ช่วยผมนะ
พี่เอ๋
ต่างคนต่างช่วยกัน
พี่เอ๋เชิญค่ะ
ใครใครช่วยใครครับ
เป็นตัวแทนของทุกคนนะฮะจ้ะโอเค
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะติดตามละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ด้วยนะคะอย่างที่เอ่อพี่ๆพวกเราทุกคนได้บอกไปถึงเรื่องความน่าสนใจของละครเรื่องนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะยังไงก็อยากทุกคนรอติดตามความสนุก ทุกๆอย่างที่เราแบบว่าใส่เข้าไปในละครผ่านกระบวนการคิดมาอย่างดีแล้ว
อีพี
โดยพี่ถาแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนตั้งใจมากใส่ในทุก detail รายละเอียดจริงๆ อยากจะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยรัชกาลที่ สาม ไปพร้อมๆกันยังไงก็ฝากติดตามทุก อี พี ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยว